ออกมาสวนตอนค่ำมื้อนี้พี่น้อง ออกมาจอบเบิ่งงัว เบิ่งแบ้ หมู หมา เป็ด ไก่ ย้ายเอาจั่นมาใส่อยู่บ่อนแจเฮือนนี่ ใส่เหง้า บ่อนเหง้าต้นไม้นี่ นี่ เดือนหนึ่งแล้วเพิ่นบ่ถืกนะพี่น้องเอ้ย ย้ายมาพี้ก็ย้ายมาค่ำ คือเห็นลั่นเนี่ยนะ ให้ลูกชายอันเยื่องให้ สิลงมาก้านเบิ่ง มายามเบิ่งก่อน หรือว่าเป็ดน้อยบ่ ผู้น้ำก็เลิกได้อยู่นี่ได้ เบิ่ง หรือว่าลั่นละละบ่ได้ได โทรศัพท์หลุดน้ำซะแล้วเนาะ เสียบไม้มันก็แน่นเลยนี่ ลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกัน ถ้าถืกบ่ยากดอก ดังครวกโลดแล้วนี่ แม่นบ่ หรือมิดแท้ หลาดึงดูลูก เอาขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย หนักแท้ สุดท้ายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ยามแล้ว โอ้ย ตั๋วกันลงน้ำค่ำคืนเว้ย ผู้ หนองบักเลิกหนึ่งนี่ เปียกเปี้ย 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 โอกาสหน้าแก้ตัวใหม่